ไหนๆแม่ก็อาการทรุดหนักขนาดนี้แล้ว คงถึงเวลาที่ต้องสั่งเสียแล้วล่ะ ก่อนที่แม่จะไม่ได้ทำ
แม่อย่าพูดแบบนี้สิคะ
ถึงจะพูดไปแบบนั้น แม่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนักหรอกนะ นอกจากบ้านหลังนี้ แล้วก็เงินในบัญชีนี่แหละ พลอย หนูเอาสมุดบัญชีนี้ไปนะ ส่วนบ้านหลังนี้ แม่ขอยกให้น้องมันละกัน
300,000
แม่ต้องขอโทษจริงๆนะลูกที่แม่ต้องตัดสินใจแบบนี้ แม่รู้ว่าถ้าพลอยได้เงินก้อนนี้ไป พลอยจะสามารถทำเงินได้มากกว่านี้แน่นอน อย่างน้องแกน่ะ ถ้าไม่ให้บ้านไป ให้เงินสดยังไงก็หมด ให้มันเป็นอย่างนี้ดีแล้ว อย่างน้อยมันก็มีบ้านอยู่อาศัย หานฟังแม่นะ ห้ามขายบ้านหลังนี้เด็ดขาด ถ้าหานขายบ้านหลังนี้ไป หานจะไม่เหลืออะไรอีกเลย เข้าใจไหมลูก
ครับแม่
เอานะพลอย แม่มีให้แค่นี้จริงๆ แต่ถ้าแม่จะมีอะไรให้พลอยมากกว่านี้ แม่ก็ขอพรให้พลอย จงมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง ไม่มีอุปสรรคใดๆ ด้วยบุญที่สั่งสมมาตลอดชีวิต และด้วยความกตัญญูของพลอยเองนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะแม่
หานเองถ้าแม่ไม่อยู่แล้วก็เชื่อฟังพี่พลอยนะลูก
ครับแม่
เดี๋ยววันนี้พี่กลับเลยนะ
เดี๋ยวสิพี่กลับมาอยู่บ้านไม่ได้หรอ
แต่พี่ต้องไปทำงานอาหาร ไม่งั้นจะเอาเงินจากไหน
แล้วห่านจะอยู่กับใครอะพี่ ขาก็ขยับไม่ได้ด้วย
อืม เดี๋ยวยังไงพี่จะโทรไปบอกเจ้านายว่าขอ work from home ก่อนละกัน ใครมาเนี่ย
พี่พลอย ออกไปเอาของให้หน่อยดิ
ออเดอร์มาส่งค่ะ ยังไม่ได้ชำระเงินนะคะ
เท่าไหร่คะ
150 บาทค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เอาวางไว้ตรงนั้นแหละ
ค่ะ มาแล้วค่ะ งานฉันจะเสร็จไหมเนี่ย ค่ะ ได้ค่ะ คิดว่าพรุ่งนี้ไม่เกิน4 โมงเย็นน่าจะเสร็จนะคะ ค่ะ ได้ค่ะ โอ้ย พี่ไม่ไหวแล้วนะหาร ถ้ายังสั่งไม่หยุดแบบนี้พี่จะไม่ออกไปเอาให้แล้วนะ เฮ้ย โจรปะวะ หาร
พี่พลอย
นี่มาอะไรกันหาร ที่ผ่านมาแกโกหกเหรอว่าตัวเองขาพิการเดินไม่ได้อะ
พี่พลอยฟังหานก่อน ก่อนหน้านั้นน่ะมันเดินไม่ได้จริงๆแต่พอหายแล้ว
พอหายแล้วก็แกล้งทำเป็นพิการต่อ เห็นมีคนดูแลเอาใจก็รักสบายแบบนี้ใช่ปะ นี่แกคิดจะรับผิดชอบชีวิตตัวเองบ้างปะจนแม่ตายแล้วแกก็ยังมาหลอกฉันให้ดูแลแกอีกอะ
โอ๊ย เรื่องแค่นี้พี่จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย
นี่ยังไม่สำนึกอีกเหรอที่ฉันต้องมาทำงานอยู่ที่บ้านก็เพราะแกนะ
เอองั้นพี่ก็ออกจากบ้านผมไปดิ งั้นก็ตัดพี่ตัดน้องกันไปเลย
พลอยเนี่ย ฉันกลับก่อนนะ
ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าคนสั่งน้ำหอมแกเยอะขนาดเนี้ย
ช่วงนี้เพิ่งเปิดโปรโมชั่นด้วยอ่ะ คนก็เลยซื้อเยอะ แกเอาไหมล่ะ
แหมเมื่อวานฉันเพิ่งอุดหนุนไปวันนี้แกจะให้ฉันซื้ออีกแล้วเหรอ เอาจริงๆแกก็ขยันเหมือนกันนะเนี่ยงานประจำก็ทำแถมยังทำธุรกิจน้ำหอมของตัวเองอีก
ก็อย่างที่ฉันบอกอะแหละ ได้มรดกจากแม่มา ก็เลยเอามาต่อยอดเพิ่ม
ดีแล้วแหละแม่แกเห็นแกประสบความสำเร็จแบบเนี้ยเขาต้องภูมิใจแน่ๆ เออว่าแต่น้องชายแกเป็นยังไงบ้างอะ
ไม่รู้เหมือนกันอะตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้ยุ่งกันเลย ไม่อยากพูดถึงด้วย
อืมเข้าใจอยู่ขอโทษทีนะ
ช่างมันเถอะ ก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรมที่ต้องดูแลมัน เทสน้ำหอมกลิ่นใหม่ดีกว่า
ไม่มีกับแก้มกินเลยว่ะ สั่งก่อน เงินหายไปไหนหมดวะ
หานฟังแม่นะ ห้ามขายบ้านหลังนี้เด็ดขาด ถ้าหานขายบ้านหลังนี้ไป หานจะไม่เหลืออะไรอีกเลย เข้าใจไหมลูก
ครับแม่
นี่แกเอาจริงใช่ไหมเนี่ย ไหนบอกว่าแม่แกไม่ให้ขายไง
ก็ทำไมอ่ะนี่บ้านฉัน ฉันจะขาย และที่สำคัญถ้าฉันขายบ้านอ่ะฉันได้ตั้งล้านหนึ่งเลยนะเว้ยฉันจะได้ออกไปใช้ชีวิตไง มองทำไมอ่ะอิจฉาฉันเหรอ โทษทีนะไอ้น้องที่ไม่มีเหมือนพี่อ่ะ ผมเอาสเต็กที่แพงที่สุดในร้านนี้ครับ ไม่ต้องทอน ไอ้นายแกอยากกินอะไรหยิบได้เลยนะเต็มที่ฉันเลี้ยงเอง
โห500ออเดอร์เลยเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าจะมีวันนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป คงต้องลาออกจากงานประจำมาทำตรงนี้แล้วมั้ง ที่พลอยมีทุกวันนี้ได้ ก็คงเป็นเพราะพรของแม่แน่ๆเลย
แม่ก็ขอพรให้พลอย จงมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง ไม่มีอุปสรรคใดๆ ด้วยบุญที่สั่งสมมาตลอดชีวิต และด้วยความกตัญญูของพลอยเองนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะแม่
นั่นเจ้าของบ้านท้ายซอยที่เพิ่งประกาศขายเมื่อ2-3 เดือนก่อนนี่
ใช่ ฉันจำได้นะว่าฉันเคยไปส่งของที่บ้านเขา แต่พอเขาประกาศขายบ้านก็เอาเงินไปเที่ยวเล่นจนหมด สุดท้ายก็เป็นแบบเนี้ย
โหเล่ร่อนจนไม่มีที่ซุกหัวนอนแบบเนี้ยน่าสมเพชเหมือนกันเนาะแต่ก็ทำไงได้ล่ะเขาทำตัวเองทั้งนั้นอะ
อืม